สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีวุ้นเส้นสด กุ้งแห้ง มะเขือเทศ น้ำตาลทราย น้ำปลา ถั่วลิสงคั่ว พริกแดง หมูสับ มะนาว หอมหัวใหญ่ ขึ้นฉ่าย และน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปลวกค่ะ วุ้นเส้น 500 กรัมนะคะ ลวกให้สุกนะคะ วุ้นเส้นที่เราลวกสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ ใส่หมูลงไปลวกต่อเลยนะคะ หมูสับที่ใช้นะคะ 405 กรัมค่ะ ลวกให้สุกนะคะ หมูที่เราลวกสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ วุ้นเส้นที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดให้มันเป็นเส้นสั้นๆนะคะ แบบนี้มันจะยาวไป ถ้ามีกรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดได้นะคะ ตัดให้สั้นๆค่ะ นะคะ เราจะมาโขลกพริกทำน้ำยำกันเลยนะคะ ใส่พริกแดงลงไป 19 กรัมค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เอาละเอียดประมาณนี้ก็พอค่ะ มาปรุงน้ำยำกันเลยนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป 400 ml ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนครึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป 1 ทัพพีครึ่งค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ 1 ลูกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายค่ะ เรามาทำยำกันเลยนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ 96 กรัมค่ะ ที่เราหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ มะเขือเทศหั่นชิ้นนะคะ 85 กรัมค่ะ ขึ้นฉ่าย 43 กรัมนะคะ ถั่วลิสงคั่ว 73 กรัมนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไป 138 กรัมค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำยำที่เราทำไว้นะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยำวุ้นเส้นหมูสับเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ยำวุ้นเส้นหมูสับเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ